สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับอากาศที่ โอ้ เย็นสดชื่นนะครับ ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ ฝนตกหนักเลยนะครับ นี่หนักตรงที่จังหวัดสกลนครพนมนะครับ ทุกคน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งทางทิศตะวันออกนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูปลานะครับ ทุกคน ปลาที่ไหน ปลาในลอบนะครับ ผมใส่ลอบไว้หนึ่งหลัง มาดูว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับ ทุกคน หน้านี้ หน้าหนาวนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงหน้าหนาว ก็จะได้ปลานะครับ ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ เนี่ย ไม่ใช่จะตัวใหญ่ๆ ตัวละกิโล 2 กิโลไม่มี หายากนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่คือลอบนะครับ ใส่ลอบดักปลาไว้ ใส่ปากท่อไว้นะครับ ทุกคน นี่ครับ มาดูว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ทุกคน โอ้ ปลาช่อนใหญ่ด้วยนะครับ ทุกคน โอ้โห โอ้โห ได้กบด้วยนะครับ ทุกคน โอ้โห รอบนี้รอบกบนะครับ ล้างขี้ดินออกนะครับ ขี้ดินเยอะ ฝนก็ตกนะครับ โอ้ ไม่มีมือกล้องนะครับ นี่นะครับ ปลา ได้ปลาได้กบด้วยนะครับ ทุกคน โอ้โห ตัวใหญ่นะครับทุกคน ฝนตกทั้งคืน ตัวใหญ่ ปลาช่อนใหญ่นะครับเด้อ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่จริงๆ นี่ครับ ที่เหลือก็เป็นปลาหมอ กบ นี่ครับ กบ นี่คือปลาช่อนนะครับ โอ้ ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่ๆ นี่ปลาช่อนใหญ่นะครับ ทุกคน นี่ครับ ใส่ลอบไว้นะครับ ทุกคน ใส่ปากท่อ ปากท่อตรงไหนนะครับ ในนาข้าวของผมนะครับ ที่ผมลงคลิปให้เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ชมนะครับ ในนาแปลงข้าวนะครับ นี่ครับ แปลงข้าว แปลงข้าวนี่ปลามาจากไสนะครับ จากปากท่อนะครับ ทุกคน นี่คือท่อ เห็นไหมครับ ท่อนี่นาข้าวของผมนะครับ นี่ครับ ท่อ เห็นไหมครับ ปากท่อ นี่คือปากท่อนะครับ นี่ก็เป็นคลอง คลองไส้ไก่นะครับ นี่ตรงที่ผมใส่ลอบนะครับ คือนาข้าวของผมนะครับ ในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าว นี่แหละครับ ในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าวแบบนี้แหละครับ ทุกคน ผมก็ไม่ได้เอาหยังมาใส่นะครับ นี่ครับ นี่ก็ต้องเดิน ครับ เดิน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ปลาช่อน ปลาช่อนใหญ่นะครับทุกคน เดินไปเอาแนวใส่แล้วครับ ผมไม่ได้เอาถุงมา ย่างมาตัวเปล่า ถังก็บ่ได้เอามานะครับทุกคน นี่ครับ ปลาช่อนใหญ่นะครับทุกคน โอ้โห เบิ่งเต็มๆ เลย ปลาช่อนธรรมชาตินะครับ มันมาจากไส ทุกคนคิดว่า มาจากบ่อปลาผมนะครับทุกคน ผมมีบ่อเก็บน้ำนะครับ นี่ครับ มาจากบ่อปลาผมแหละ ผมคิดว่านะครับ ปลานะครับ ปลา ปลา โอ้ ปลาช่อนใหญ่ นี่ครับ ผมก็จะเดินขึ้นไปโกดังผมนะครับ โกดังเก็บของ โกดังเก็บของของเก่าผมนะครับ นี่ครับ นาข้าวครับ เบิ่งนาข้าวครับ นี่ครับ ตกทั้งคืนเลยนะครับทุกคน นี่ครับ แต่ตอนเย็นนะครับ คันฝนตกแบบนี้ทั้งวัน ผมคิดว่าจะได้ปลาอีกแน่นอนนะครับ แปลงข้าวผมครับ นาข้าวนะครับทุกคน อากาศดีครับ นี่คือนาข้าวนะครับ แปลงข้าว 3 เดือนนะครับทุกคน ใกล้สุกแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นแปลงข้าว3 เดือน แป๊บเดียวนะครับ พันธุ์ข้าว3 เดือนนะครับเหมาะ เอาไป ทำเม็ด เมล็ดพันธุ์ข้าว หน้าปีก็ได้นะครับหน้าแล้งก็ได้นะครับนี่ครับเหมาะมากเลยนะครับทุกคน สีเหลืองนะครับใกล้สุกแล้วนี่ครับบ่โดนก็ได้เก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับนาข้าวสีเหลือง สวัสดีครับทุกๆคนนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเดินเลาะดูนาข้าวนะครับ นาข้าวของผมใส่ปุ๋ยยูเรียไปแล้วก็ สีเขียวงามบ่มี ใบเหลืองเลยนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับฝนไม่มี ตื่นเช้ามานะครับมาเดินเลาะดูนาข้าวของผมทุกวันนะครับ นี่ต้นข้าวสูง ใบใหญ่กอใหญ่ นี่ครับใบใหญ่กอใหญ่ งาม พอปุ๋ย กินปุ๋ยเพียงพอนะครับต้นข้าวก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นใหญ่ใบใหญ่นะครับ แบบนี้ผมคิดว่าผมจะได้ผลผลิตดีแน่นอนนะครับข้าวงาม นี่ครับข้าวเจ้าราคาดีพร้อมนะครับ ข้าวเจ้า15นะครับ คิดว่าผม จะได้หลายสอบนะครับ เดือนนี้นะครับบำรุงต้น ข้าวนะครับทั้งรากทั้งใบทั้งเดือนเลยนะครับเดือนนี้ ผมจะบำรุงนะครับ เดือนหน้านะครับ มันก็จะพอเกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เดือนเก้าเดือน10นะครับ ไผพระท่านบำรุงข้าวนะครับข้าวเจ้า15นะครับ ให้ พี่น้องทุกคน เฝ้าหายามาใส่นะครับปุ๋ยก็ได้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ยาบำรุงนะครับ ยาโดบต้นเขานะครับ ตัวใดที่มันงามจะอุดมสมบูรณ์นะครับใส่ไปเลยนะครับ ใส่ ลงในหน้าเขานะครับรับรองว่า ข้าวจะงาม นะครับ จึงใส่ท่านอยู่นะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนนี้ใส่ทั้งเดือนเลยนะครับ บำรุง เพราะว่า เราต้องใส่นะครับ เพราะว่าเวลาข้าวเรา แตกออกมานะครับ มีรวงข้าวแล้วนะครับ รวงข้าว เม็ดข้าวจะได้อุดมสมบูรณ์ นี่ครับ เราก็จะได้ผลผลิตดีนะครับ ต้นข้าวของเรานะครับ สูง นะครับ ครับมันสูงครับ มันสมบูรณ์ครับ ต้นข้าวแข็งแรง อาจจะบ่ล้มนะครับ น้ำในนาข้าวผมไม่ใช่ว่ามันจะเยอะนะครับ ปริมาณก็พอดีพอดีนะครับ บ่หลายขนาดนั้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไปนี่ พามาเดินเลาะดู ข้าวเหนียวข้าว นาปีนะครับ ตัวนี้นะครับ เก็บเกี่ยวเดือน 11 นะครับ เดือน 11 วันที่ 15 16 นะครับ พร้อมกัน ทั้งทั่วทุ่งนาภาคอีสานเลยครับ ผมคิดว่านะครับ นี่ ข้าวตัวนี้นะครับ เก็บเกี่ยวพร้อมกันนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ น้ำหลายนะครับ นี่ครับ น้ำอย่างหลายเลยครับ บ่มีทางระบายออกนะครับ นาข้าวของผมแปลงนี้ นี่ครับ ที่ระบายออกก็ ตอนเก็บเกี่ยวนะครับ ถ้ายังมีน้ำอยู่ มีทางเดียวก็คือ สูบออกอย่างเดียวนะครับ สูบใส่คลองนะครับ จะมีคลอง นี่ครับ หรือว่าจะสูบใส่แปลงข้าวเจ้าของผม แต่ว่าน้ำก็ลดลงแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ถือว่างามนะครับ ผมคิดว่า แปลงข้าวเหนียวนะครับ ส่วนแปลงนาข้าว 3 เดือนนะครับ แปลงนาข้าว 3 เดือน อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่คนละฝั่ง มาเบิ่งครับ เพิ่นปักดำหลานะครับ ผู้ใดปักดำก่อนได้เกี่ยวก่อนนะครับ ข้าว 3 เดือน นี่งามเหมือนกันครับ แปลงนี้นะครับเพิ่นใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวงามขนาดใดเมื่อเบิ่ง ไปเห็น ใส่วางเลย 3-4 วันที่ผ่านมา นี่ครับ งามเหมือนกันเห็นไหมครับ กำลังถอกนะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงข้าว นี่สีเขียวงามนะครับ ข้าว 3 เดือน นี่ครับรวงข้าวกำลังแตกออกมานะครับ ทุกคนนี่ครับ จักหน่อยเก็บเกี่ยวออกอะ ผมก็มีที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ นี่ครับเพิ่นเก็บเกี่ยวออก เกี่ยวออกนี่เพิ่นก็ เฮ็ดการเกษตร ปลูก พืชสวนนะครับปลูกมะเขือเทศปลูกบักพริกบักแตงนะครับปลูกข้าวโพดนะครับ ได้หลายอย่างนะ ใครจะปลูกนะครับ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งอาชีพการเกษตร นี่ครับแต่ว่าให้ง่ายที่สุดคือ เฮ็ดข้าวนะครับนาข้าวเห็นไหมครับข้าวงาม ขายข้าวนะครับง่ายสุดนะครับ เก็บเกี่ยวแล้วกรอกใส่กระสอบ เอาไป ขายให้โรง รับซื้อข้าวนะครับผมว่าคิดว่าขายง่าย นี่ครับ ต้นข้าวนี่นะครับใครปักดำก่อนนะครับ ถ้าเป็นข้าวนาปีนะครับถ้าเป็นข้าวเจ้า ใครปักดำก่อนนะครับ ต้นข้าว เขาก็มี โอกาสแตกกอเร็วนะครับ เขาอยู่ที่ปุ๋ยเขาจะบำรุงนะครับ ทำข้าวนาปีครับถ้าถึงเวลา ทำนาแล้วนะครับได้ดู ปักดำนานี่ก็ต้องปักดำเร็วๆนะครับทำมีน้ำ เขาทำปักดำไว ทันฝนนะครับ ต้นข้าวของเราก็จะแตกกอใหญ่นะครับ ปีนี้นะครับ หน้าข้าวเจ้าของผม ผมคิดว่าเร็วอยู่นะครับ ข้าวแตกกอกอใหญ่ นี่ครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน นี่ครับ แปลกนาข้าวจะนะครับ ทุกคนนี่ครับ